สวัสดีค่ะ นี่คือการอ่านพลังงานไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หากคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มเช็คพลังงานกันเลยนะ ใบแรกการงาน จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น คุณจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพของคุณนะคะ คุณและหุ้นส่วนทางธุรกิจของคุณจะทำงานร่วมกันได้ดี จะให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะคะ ในสำหรับคนที่มีธุรกิจร่วมกันนะ ในเรื่องของการเงิน คุณมีอิสระทางการเงินนะคะ คุณมีสภาพคล่องตัวทางการเงินนะคะ มีความมั่นคง ถ้าหากใครได้เคยลงทุนอะไรลงไปแล้ว นั่นก็หมายถึงว่าเนี่ยเป็นเวลาที่คุณจะได้กำไรกลับคืนมาแล้วนะคะ หรืออีกในกรณีหนึ่งอาจเป็นไปได้ว่าคุณกำลังมองหาที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ ในเรื่องของสุขภาพอ่ะ คุณมีสุขภาพแข็งแรงดี แล้วก็ดู เหมือนกับดูอ่อนวัยตลอดเวลาดูไม่แก่อะค่ะ ดูแม้ว่าคุณจะอายุ อายุมากแค่ไหน คุณก็ยังดูเด็ก ดูหน้าเด็ก ดูผิวพรรณผ่องเหมือนเด็กอะไรเงี้ยนะ บางคนที่อาจจะกำลัง อาจจะกำลังเริ่ม เริ่มกลับมาดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายหรือลดน้ำหนักแบบนี้นะคะ ขอให้ตั้งเป้าไว้แล้วก็พยายาม แล้วคุณก็จะบรรลุเป้าหมายนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ไพ่และพี่หินคู่นี้เขาอยากจะบอกอะไรเรานะคะ สิ่งที่ไอมองเห็นก็คือถ้าเกิด อ้าวกลับละ คือถ้าเป็นรูปนี้นะ บางคนน่ะอาจจะติดอยู่กับ ความกลัวความกดดันอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับภาพสะท้อนนะคะ มองเห็นแต่ สิ่งที่มัน แย่ๆ จมอยู่ปักอยู่กับเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณมองเห็นแต่ตรงเนี้ย นี่คือสิ่งที่ไอมองนะ เหมือนกับติดอยู่กับความกลัวหรือความกดดัน อยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อ นิ่งเฉย ไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจกับ สมมติว่าคุณมองลงแม่น้ำเนี่ย คุณเห็นเงาอะไรบางอย่าง เห็นเงาตัวเองอย่างเงี้ย คุณก็ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเงาของเรามันดูเหมือน ไม่คงที่อ่ะ มันกระเพื่อม มันใหญ่ขึ้น หรือมันดูแปลกตาไป แปลกหูแปลกตาไป ไม่เหมือนเดิม บางคนอาจจะชอบส่องกระจกนะคะ อาจจะไม่ได้หมายถึงแม่น้ำตลอดไป อาจจะเหมือนกับว่าส่องกระจกแล้วดูหน้าตัวเอง เอ๊ะ ทำไม หน้าเราช่วงนี้มันดูแบบเศร้าๆ มันดูแบบหมองๆ อะไรเงี้ย ขอให้คุณ พาตัวเอง ออกไปจากตรงเนี้ยออกไปจากหน้ากระจกเนี่ยย้ายโฟกัสไม่ต้องไปดู คือคุณคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มองให้มองเอ่อกลับมองที่ตัวคุณเองว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า มันไม่น่าจะใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ขอให้ใส่ใจกับ ความคิดบวกมากกว่าว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราทำงานหนักอะถ้าเกิดแววตาเรามันจะแบบ มีสีแดงสีเหลืองบ้าง มันเหนื่อย มันพักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็เป็นเรื่องปกติไหมอะไรเงี้ยนะ อย่าเพิ่งไปมองว่าทำไมหน้าโฟกัสไปในเรื่องแบบโอ้หน้าเรามันโทรมอย่างนี้อะไรเงี้ย อย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นนะคะ พาตัวเองออกไปทำอย่างอื่น ถ้าเห็นว่าหน้าตัวเองโทรมหรือว่าแววตาไม่สดชื่นก็หาอย่างอื่นทำปลุกตัวเองขึ้นมานะคะ ความสุขมันเป็นของคุณ ขอให้คุณได้ มองหาหนทางแก้ไขมากกว่านะคะ กว่าที่มากกว่าที่จะจมอยู่กับ สิ่งที่ ดึงให้เราดิ่งลงไป ทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ทีนี้ นะเราจะมาดูใบใบนี้นะคะ สิ่งที่ไอมองเห็นจาก ใบนี้นะ เขาบอกว่าการเรียนรู้ที่จะ ปล่อยวางหรือปลดปล่อยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ สำคัญมากเลย เพราะคุณต้องการพื้นที่ว่างเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ให้ ให้สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามานะคะ ปล่อยให้มันว่าง แล้วคุณก็จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นเทียนเทียนหอมแบบอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือไอสมมุติให้ ให้คุณได้เห็นภาพนะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณยัง ยังมีความรู้สึกที่มันตัน มัน มันไม่ปล่อย มัน รู้สึกอึดอัดอยู่เนี่ย สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาคุณ มันไหลผ่านเราไม่ได้ ความรู้สึกดีๆมันเข้ามาเติมเต็มให้เราไม่ได้ เราต้องมีพื้นที่ว่างก่อน เพื่อที่จะให้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณอาจจะต้องการพักผ่อนไหมนะคะ อยู่กับสิ่งสิ่งที่คุณมีอยู่ค่ะ โอบกอดสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ อ้าแขนรับต้อนรับในสิ่งที่ดีที่สุดกำลังที่จะเข้ามา แต่ที่สำคัญก็คือเคลียร์พื้นที่ว่างไว้นะคะ อย่าไปยึดติดกับความเสียใจหรือความเศร้าอะไรมากมายนะคะ อย่าให้โฟกัสนะ เนี่ยค่ะ เขาบอกให้คุณพักผ่อนจริงนะคะ คุณรู้ไหมว่าความเหนื่อยล้าแล้วก็ความวิตกกังวลนะมันปิดกั้น ปิดกั้นคุณไม่ให้ได้รับพลังงานที่ดีนะ ดังนั้นไอ้ขอให้คุณ ละทิ้งจริงๆอ่ะ ปล่อย ปล่อยสิ่งที่มันไม่เหมาะสมกับคุณไปให้ได้นะคะ คุณจำเป็นต้องพักผ่อนบ้างนะคะ สำหรับคนที่อาจจะทำงานหนักมากนะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ คุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของของกลุ่มหรืออของพื้นที่ที่คุณอาศัยอยู่นะคะ เป็นทีม หรือกับเพื่อนกับทีมงานที่บริษัทเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมสถาบันก็ได้นะคะ จะมีการแบ่งปันความเป็นส่วนตัวเหมือนกับได้ทำการรู้จักกันนะทำความรู้จักกันจะได้สนับสนุนกันแล้วก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยนะ ให้บอกว่าประสบการณ์การเรียนรู้ที่สร้างมาเพื่อคุณเนี่ยคุณสามารถเลือกประสบการณ์ใดก็ได้ที่ที่สามารถ ที่มันเหมาะสมกับคุณในสถานการณ์ต่างๆอะค่ะเขามองว่าที่ผ่านมาคุณมีประสบการณ์เยอะแยะแล้วคุณก็สามารถดึงเอาประสบการณ์ไหนก็ได้ที่มันแมทช์กับสถานการณ์นั้นๆที่คุณเผชิญอยู่เพราะว่าชีวิตและเส้นทางของคุณและการเดินทางของชีวิตคุณมันไม่เหมือนกับคนอื่น คุณไม่สามารถที่จะเชื่อฟังหรือจะเชื่อประสบการณ์ของคนอื่นได้ตลอดเวลานะคะ ต่อมานะคะคุณจะ คุณจะรู้สึกมีความสุขและเติมเต็มในชีวิตส่วนตัวคุณจะเห็นคุณค่าของมุมมองของตัวเองและคนอื่นและจะสามารถเข้าถึงสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเปิดกว้าง คุณจะจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณห่วงใยพวกเขานะคุณพยายามที่จะให้เขาได้รับรู้ว่ามีคุณอยู่เคียงข้างแล้วก็พยายามช่วยเหลือพวกเขาเมื่อคุณทำได้คุณก็จะทำเต็มที่ ต่อมาเรามาดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะไอขอให้กับคนที่ มีคู่ก่อนนะคะ Judgment ออกมา The Star เด็กเหรียญแล้วก็หกถ้วย จบดีนะคะจบสวยมากเลย เอ่อหากคุณ สำหรับบางคนนะคะหากคุณเคยมีปัญหากับความสัมพันธ์มาก่อน ไอมองว่าคุณต้องให้อภัยกับคนรักของคุณนะคะค่อยๆปรับกันให้อภัยกันสำหรับความผิดพลาดของเขาบางอย่างนะคะคุณสามารถสร้างชีวิตใหม่ให้กับความสัมพันธ์ได้นะคะด้วยการที่ พูดคุยกันนะคะสื่อสารกันแบบเรียบง่ายเปิดกว้างตรงไปตรงมานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะก้าวหน้าสู่ความลึกซึ้งยิ่งขึ้นเหมือนกับผิดถูกให้อภัยกันแล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะก็จะค่อยๆแน่นแฟ้นกันค่อยๆรู้จักกันมากขึ้นนะคะ ปัญหาเหล่านั้นก็จะสามารถหายไปได้นะคะแก้ให้หายได้ด้วยการที่คุยกันหันหน้าเข้าหากันอะไรเงี้ยนะ และอนาคตของความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณต้องเปิดใจนะคะ คุณคุณต้องเปิดใจแหละ เพราะจริงๆแล้วโดยพื้นฐานน่ะ คุณและคนรักต่างก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความจงรักภักดีต่อกันนะคะ มีศรัทธาในความรักในกันและกันทั้งคู่นะคะ นี่ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงนะที่ไอมองเห็น ในความสัมพันธ์นะ แต่เป็นการบอกให้คุณได้ ได้ได้รู้ว่าไม่ลืมนะคะ เป็นการบอกที่ ไออยากแค่อยากจะเตือนว่าไม่ไม่อยากให้ลืมเติมความสุขนะคะ สอดแทรกความสนุกความสุขลงไปในความสัมพันธ์เท่านั้นเอง จริงๆไม่มีอะไรมากเลยอะค่ะ ในไพ่ของคู่ของคุณที่ออกมานะคะ บางบางคู่ไม่มีมีแต่ความโรแมนติกด้วยซ้ำ แล้วสิ่งที่ไออ่านอาจจะเป็นแบบส่วนน้อยด้วยซ้ำนะคะ ก็ดีแล้วอะค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรมากเลย อาจจะงอนๆกันแหละนะ ทีนี้เรามาดูความรักของคนโสดนะคะ คนโสด คนโสดเนี่ยมีโอกาสจะเจอคนรักเก่าวนเข้ามาหรือเปล่า อืม สำหรับคุณบางคนนะมองว่า อดีตคนรักเก่าของคุณน่ะจะกลับเข้ามาในชีวิต เป็นไปได้ว่าคนรักเก่าตั้งแต่สมัยเรียนสมัยเด็กอนุบาลประถมมัธยม หรือแม้กระทั่ง อดีตชาตินะคะ คุณมีแรงดึงดูดกับคนอื่นคนรอบข้างนะคะ ให้ให้มาสัมผัสในความสนุกของคุณ ความสุขของคุณ แล้วก็ขุมพลังของคุณอ่ะ คุณมีมีความ active มีพลังบวกนะคะ ที่มอบให้หลายๆคนนะคะ มีความ bright มีมีแสงสว่าง มีออร่าในตัวค่ะ จึงสามารถดึงดูดคนเข้ามาหาคุณได้ง่ายนะคะ ถ้าหากคุณกำลังมีปัญหาอยู่อ่ะ เดี๋ยวก็จะคลี่คลายออกไปนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรักที่ผ่านมาก็ได้ เดี๋ยวก็จะค่อยๆหายไป แล้วคุณก็จะรู้สึกกลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้ง เพราะว่า The Sun น่ะ The Sun เนี่ยเขาแบบ energy ของเขาจะกลับมาง่ายมากนะคะ จะไม่ทุกข์นาน จะไม่เศร้านานนะคะ พลังงาน The Sun ก็จะมีพลังงานเพิ่ม รู้สึกมั่นใจเพิ่มขึ้น แล้วก็พลังงานก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ไอมองว่าคุณน่ะมีโอกาสที่จะได้ได้ได้พบหรือได้รู้จักคนที่ที่ไอบอกว่าคนเก่าๆที่จะกลับมาเนี่ย เขาคนนี้เป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเคารพและนับถือในตนเอง ในตัวเองตัวของเขาเองเนี่ยในระดับหนึ่งเลย เขาเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองนะ คนคนนี้ แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคุณมาก ถ้าเกิดว่าคุณจะจะทำความรู้จักเขาจะสานเอ่อจะสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้ในอนาคต เพราะว่าเมื่อคุณพร้อมที่จะมีส่วนร่วมกับใครสักคนแล้วเนี่ย พลังบวกและความมั่นใจที่เล็ดลอดออกมาจากตัวคุณ ไอใช้คำว่าเล็ดลอดนะ ออกมาจากตัวคุณจะช่วยให้คุณแน่ใจได้ว่าคุณน่ะดึงดูดคนที่ใช่ให้กับคุณนะคะ นี่เป็นเวลาที่ที่ดีสำหรับคุณเลยที่แต่คุณต้องออกไปเจอคนใหม่ๆนะคุณจะอยู่กับบ้านอ่านแต่หนังสืออย่างเงี้ยคุณคุณจะไม่ไม่เจอนะไอบอกไว้ก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ คนโสดนะ แล้วก็การอ่านไพ่ของไอที่มีให้กับชาวราศีพิจิกนะคะก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะหากคุณฟังแล้วชอบไอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่คุณแบ่งเวลาเข้ามารับชมนะคะไอขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนานะคะสำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ